ตอนเช้ามหาเศรษฐีคนรวยเขาทำอะไรกัน เผย สิบ เคล็ดลับ กิจวัตรประจำวันของคนรวยที่เขาทำกัน อยากเป็นเศรษฐีต้องทำสิ่งนี้ในทุกเช้านะครับ อยากรู้ว่า สิบ ข้อมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามจะไปรู้ครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe นะครับ กด Subscribe ก็ขอให้รวยขอให้รวยนะครับ และท่านที่กดกระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงิน ร้อยล้านพันล้านเลยทีเดียวนะครับ เผย สิบ เคล็ดลับ กิจวัตรประจำวันของมหาเศรษฐีนะครับ ที่เขาทำกันเป็นประจำนะครับ ในโลกของการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความท้าทายและก็ความเร่งรีบนะครับ การมีกิจวัตรยามเช้าที่ดีเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นกุญแจสำคัญในการเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีประสิทธิภาพครับ แต่ยังเป็นส่วนสำคัญนะในการจะสร้างความสำเร็จในระยะยาวครับ คลิปนี้ฮะจะพาทุกคนเนี่ยไปพบกับ สิบ กิจวัตรยามเช้าของมหาเศรษฐีทั่วโลกที่นิยมปฏิบัติกันนะครับ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยพวกเขามีสุขภาพที่ดีครับ และมีพลังงานเต็มเปี่ยม แต่ยังเป็นการสร้างฐานรากความคิดที่มุ่งมั่นและตัดสินใจอย่างชาญฉลาดครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ ผู้ประกอบการนะที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจเพื่อพัฒนาตนเอง มนุษย์เงินเดือนก็สามารถทำได้นะครับ ทั้งหมดนี้ครับ ท่านสามารถนำไปต่อยอดได้เลยนะครับ กิจวัตรแรกนะครับ หรือสิ่งที่มหาเศรษฐีทั่วโลกเขาทำกันนั่นคือการตื่นตอนเช้านะครับ การตื่นตอนเช้าเนี่ยช่วยให้คุณเนี่ยมีเวลามากขึ้นในการวางแผน และก็เตรียมตัวสำหรับวันใหม่ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้คุณเนี่ยมีสมาธิและพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งในวันนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือคุณทิมคุกนะฮะ ซึ่งมาจาก Apple นะครับ เป็น ซี อี โอ ปัจจุบันอยู่นะครับ เขาตื่นนอนเนี่ยตั้งแต่ตีสามสี่สิบห้านะครับ เพื่อเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีประสิทธิภาพครับ การตื่นนอนตอนเช้าของเขาเนี่ยช่วยให้เขาเนี่ยมีเวลามากขึ้นในการวางแผนแล้วก็เตรียมตัวกับเช้าวันใหม่ทำกิจวัตรต่างๆได้มากยิ่งขึ้นมีสมาธิมากขึ้นนะครับ แน่นอนครับ กิจวัตรที่สองนั่นก็คือการฝึกสมาธิหรือการทำสมาธินั่นเอง การฝึกสมาธิเนี่ยช่วยลดความเครียด แล้วก็เพิ่มความสามารถในการโฟกัส ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการตัดสินใจและก็การจัดการกับปัญหาต่างๆ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือคุณโอปราห์วินฟรีนะครับ เขามีกิจวัตรในการทำสมาธิ สองครั้งต่อวันนะครับ เพื่อรักษาสมาธิแล้วก็ความสงบครับ การฝึกสมาธิเนี่ยช่วยลดความเครียดแล้วก็เพิ่มโอกาสนะในการที่ให้เราเนี่ยมีจุดโฟกัสนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาครับนั่นก็คือการออกกำลังกายหรือการทำโยคะนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยเรามีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับ แต่ยังช่วยเพิ่มพลังและก็ส่งเสริมสุขภาพสุขภาพจิตเนี่ยให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ คุณริชาร์ดแบรนสันเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของ Virgin Group ครับให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ เช่นการเล่นเทนนิส การวิ่งเพื่อสุขภาพที่ดี ต่อมาครับข้อ สี่ นั่นก็คือการดื่ม ดื่มน้ำนะครับหรือเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ในทุกตอนเช้านะครับการเริ่มต้นวันด้วยการดื่มน้ำแล้วก็เครื่องดื่มที่มีประโยชน์เนี่ยจะช่วยให้ร่างกายสดชื่นแล้วก็พร้อมสำหรับกิจวัตรต่างๆนะครับ คุณแคลรี่คลอกส์นะครับเขาดื่มน้ำมะนาวทุกเช้านะเพื่อช่วยในการย่อยอาหารแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยนะครับ ข้อ ห้า ครับนั่นก็คือการวางแผนแล้วก็การตั้งเป้าหมายประจำวันครับการมีแผนในการทำงานที่ชัดเจนช่วยคุณสามารถจัดสรรเวลาและก็ทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ บิลเกตครับจาก Microsoft ครับแบ่งเวลานะ ของเขาเนี่ยออกเป็น ช่วง ห้า นาทีนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเขาเนี่ยใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็คือในในทุกเช้าเนี่ยเขาจะใช้เวลา ห้า นาทีในการมาโฟกัสแล้วก็วางแผนในแต่ละวันนะครับ ข้อ หก ครับ อ่านข่าวเพื่ออัปเดตข้อมูล การทราบข่าวสารแล้วก็เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยช่วยคุณสามารถตัดสินใจแล้วก็วางแผนได้อย่างมีข้อมูลนะครับคุณมาร์คคิวเวนนะครับซึ่งเป็นนักลงทุนนะครับเขาเริ่มต้นวันเนี่ยด้วยการอ่าน ข่าวนะครับเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ตามเทรนด์ต่างๆได้ ถูกต้องนะครับแม่นยำ ข้อ เจ็ด ครับมีการตรวจสอบอีเมลแล้วก็มีการและก็ในส่วนของการแจ้งเตือนสำคัญต่างๆนะครับการทำเช่นนี้ครับช่วยคุณเนี่ยไม่พลาดข้อมูลสำคัญและก็สามารถจัดการกับเรื่องด่วนได้อย่างทันท่วงทีด้วยนะครับตัวอย่างที่ได้ชัดก็คือคุณอีลอน มัสก์นะครับจาก Tesla นะครับใช้เขาใช้เวลาเนี่ยประมาณ เก้าสิบ นาทีต่อวันนะในการตรวจสอบอีเมลแล้วก็แจ้งเตือนต่างๆที่สำคัญนะครับ อ่าแล้วก็ตอบเนาะนะครับข้อ แปด ครับใช้เวลากับครอบครัวหรือคนที่รักครับ การมีสมดุลระหว่างงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวเป็นสิ่งสำคัญครับการใช้เวลากับครอบครัวช่วยคุณผ่อนคลายแล้วก็เติมเต็มความสุขครับ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กครับจาก Meta หรือ Facebook นะครับใช้เวลาตอนเช้ากับครอบครัวเพื่อสร้างสมดุลชีวิตนะครับ ข้อ เก้า ครับ การอาบน้ำเย็นหรืออาบน้ำอุ่นหรือแช่น้ำแข็งนะครับ ทำเช่นนี้ครับช่วยให้เกิดความตื่นตัวแล้วก็ลดในเรื่องของอาการอักเสบของกล้ามเนื้อครับนอกจากนี้ครับยังช่วย ความทนทานแล้วก็ความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจอีกด้วยนะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือคุณทิมเฟอริสนะครับซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือ The Four Hour Work Week นะครับเขานิยมอาบน้ำเย็นในทุกเช้านะครับเพื่อเพิ่มความตื่นตัวแล้วก็ลดความเครียดนะครับ หรือใครจะอาบน้ำอุ่นก็ได้นะครับ และข้อสุดท้ายก็เป็นเรื่องสำคัญอีกมากๆเช่นกันครับนั่นก็คือการรับประทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์หรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของโปรตีนด้วยนะครับการเริ่มต้นวันด้วยอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครับช่วยคุณมีพลังงานและมีสมาธิที่ดีต่อวันนะครับ เลวิส โฮเนสนะครับเริ่มต้นวันด้วยการดื่มโปรตีนและก็สมูทตี้สีเขียว เพื่อให้พลังงานและก็สมาธิที่ดีต่อทั้งวันนะครับ การปฏิบัติกิจวัตรตอนเช้าของมหาเศรษฐีเหล่านี้ครับไม่เพียงช่วยคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับแต่ยังช่วยสร้างทัศนคติที่ดีในการทำงาน แล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจครับลองนำกิจวัตรเหล่านี้ครับไปปรับใช้กับชีวิตของคุณดูนะครับ ดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปได้ยังไงนะครับการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกิจวัตรที่ดีนะครับไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลง วันของคุณนะครับแต่มันยังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้นะครับจากการตื่นตอนเช้าการทำสมาธิการออกกำลังกายไปจนถึงการวางแผนวันใหม่นะครับกิจวัตรเหล่านี้ครับเป็นเสมือนเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มพลังงานสร้างสมาธิแล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับคุณในการเผชิญกับปัญหาครับตอนนี้ครับ มันเวลาที่คุณต้องลุกขึ้นมาแล้วก็เริ่มวันใหม่ของคุณด้วยกิจวัตรที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความพึงพอใจครับอย่ารอช้านะครับลุกขึ้นและเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกิจวัตรที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครับวันนี้คือวันที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกิจวัตรยามเช้าที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนำพาคุณไปสู่ความ ร่ำรวยนะครับฝากทุกท่านกด subscribe กดติดตามนะครับใครกด subscribe ขอให้รวยขอให้รวยครับและกดกระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ